RRR
RRR มันชื่อหนังหรือใครร้องกัน
อ่า <laughs> คือตัว R สามตัวก็เป็นหนังอินเดียอีกแล้ว
ผมเห็นตัวอย่างแต่ก็ไม่ได้ดูเพราะว่าตอนนั้นมันมาพร้อมๆกับของคุไบ
ครับ อ่า มาหลังคังคูไบหน่อย
เออผมก็นึกว่ามันหนังแนวเดียวกันหรือเปล่าผมก็เป็นมนุษย์อคติ
อืม
ผมก็เลยไม่ดูแต่พี่บอกให้ผมดู
แล้วมีคนไม่ดูเพราะว่าเนื่องจากหน้าหนังและความเป็นหนังอินเดียเรื่องนี้เยอะมาก แล้วหนังแม่งคือจะบอกว่านี่คือหนังที่เวอร์วังอลังการที่สุดเรื่องหนึ่งที่พี่เคยดู เวอร์วังจริงๆนะ
ไอหนังเวอร์เนี่ยเราก็ดูนะพี่อย่างเจมส์กันอย่างอะไรพวกเนี้ยที่มันทำเนี่ยเออมันเวอร์เราสนุกแต่ว่า
อ่า อ่า
ฝรั่งมันเวอร์มันก็ แล้วแต่ผู้กำกับ
อ่า ครับ
อันนี้คือเวอร์อินเดียว่างั้นเถอะ
ใช่มันมี เวอร์ในขนบอินเดีย
เออมันเป็นเรื่องของอะไร
ซึ่ง
เรื่องเกี่ยวกับอะไรพี่
เดี๋ยวพี่จะ โอ้มันข้าม <chuckles> พี่บอกว่าเรื่องเนี้ย พี่อยากดูมาก
อืม
ตอนที่มันมา เพราะว่าพี่เคยดูหนังของผู้กำกับ คนนี้มาแล้วเป็นหนังเรื่องบาฮูบาลี
บาฮูบาลี
ซึ่งมีสองภาคโอ้โหสนุกมากเวอร์วังอลังการแบบ non-stop เลยอะ แล้วเรื่องนี้ก็เหมือนกันมันเป็นสไตล์ผู้กำกับคนนี้
อืม อืม
คนนี้รู้สึกว่าจะชื่อราชมูลี่หรืออะไรประมาณเนี้ยครับ พี่ว่าเขาเป็นเจมส์คาเมรอนของอินเดียเลยล่ะ
โหพี่
ก็คือเขาทำหนังขึ้นอันดับหนึ่งตลอดบาฮูบาลีก็ขึ้นอันดับหนึ่งของอินเดียตลาดอินเดียมันใหญ่มากนะครับดีไม่ดีจะใหญ่กว่าอเมริกาด้วยซ้ำ แล้วอันเนี้ย ขึ้นอันดับหนึ่งแล้วพอเขามาทำเรื่องใหม่เนี่ยก็ขึ้นอันดับหนึ่ง อีกแล้วเป็นหนังที่ลงทุนเยอะมากลงทุนเป็นพันล้านนะครับ
พูดง่ายๆพี่ดูเรื่องนี้เพราะพี่ตามผู้กำกับคนนี้
ใช่แล้วพี่ก็รู้สไตล์เขาอยู่แล้วไง มันเป็นเรื่องของเพื่อนสองคน ที่ต่างคนต่างมีภารกิจที่จะต้องมาทำ แล้วก็ มากลายเป็นฝ่ายตรงข้ามกันจนกระทั่งแบบกลายมาเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ย แล้วก็ ในที่สุดก็ต้องสู้ด้วยกันเพื่อจะทำภารกิจของตัวเองอะไรเงี้ย
อ๋ออยู่คนละข้างแหละแต่จะมาสู้สู้ด้วยกันหรือสู้ร่วมกันเอาแน่
สู้สู้ร่วมกันหรือสู้ด้วยกันนี่แหละ
ๆอ่า
เขามีปะทะกันด้วยนะตอนกลางๆเรื่องอะไรเงี้ย ก็คือเรื่องประมาณนี้เราไม่อยาก spoil อะไรเยอะ
อืม
นะแต่ที่สิ่งที่อยากจะบอกก็คือ มันเป็นหนังที่มีเหตุผลแบบไม่มีเหตุผลนะ
<laughs> ผมยังไม่ได้ดูพี่ขยายหน่อย
คือ ขยายก็คือโครงเรื่องหลักเนี่ยเหตุผลแน่นหนามาก แต่ detail ของซีนอะ หลายๆเยอะมากเลยที่แบบ ไม่มีเหตุผลเลย แต่โคตรมัน
เดี๋ยวผมทบทวน โครงเรื่องหลักการและเหตุผล
โครงเรื่องนี่แน่นมาก
แน่น เออ
ว่าเขามาเพราะอะไรทำไมต้องทำอะไรแน่นมาก
เออ
แต่ไอฉากแอคชั่นเอยหรือว่าไม่ใช่แอคชั่นหรืออะไรเนี่ยทุกฉากเนี่ย ไม่ค่อยมีเหตุผล
พี่ปกติผมไม่ดูนะแบบเนี้ย
เออ แต่พี่ว่าผู้กำกับเขากล้าหาญมากเหมือนเขาคิดภาพอะไรแล้วเขาทำอย่างนั้นเลยอ่ะ คือเป็นความกล้าหาญของผู้กำกับเลยอ่ะ คือ
มันจะมีคนเหมือนผมเยอะคือแบบดูหนังเวอร์ไม่มีเหตุผลเราก็จะประเมินว่าไม่ดี อันนี้แต่พี่บอกเชียร์ให้ดูอันดับสามด้วยนะ
ใช่พี่เนี่ยเป็นคนซีเรียสมากเลยในเรื่องเหตุและผลในหนังอะ
เออ เออ
แต่เรื่องเนี้ยรู้สึกว่าเอามาอีกเอามาอีกชอบชอบชอบมันว่าอะไรเงี้ยอย่างนั้นเลย
มันทำได้ยังไงพี่
เออซึ่งหนังแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะ ตลอดเนี่ยเกือบเกือบ3 ชั่วโมงนะน่าจะ2 ชั่วโมง40 50ขึ้นไปเนี่ย non-stop เลยครับ หยุดไม่ได้แล้วรู้สึกว่าหนังมันสั้นมากเลย ยังไม่อยากให้จบเลยอ่ะ
โอ้พี่ผมเคยดูหนังอินเดียส่วนใหญ่มันก็ ชั่วโมง2 ชั่วโมงบวกบวก3 ชั่วโมง
ใช่3 ชั่วโมงซะเยอะฮะ
อันนี้ด้วยนะที่ผมกลัวหนังอินเดียไม่ค่อยกล้าดูอะ
2 ชั่วโมง เออ ไม่ว่าจะเป็น PK 3 Idiot พวกเนี้ยยาวหมด แต่สนุกตลอดเวลา แต่อันเนี้ยมันไปทางหนังแอคชั่นนะ
อืม
อืม
แอคชั่นถ้าแบบไม่สมเหตุสมผลก็อาจจะเบ้อเวอร์อะไรเงี้ยเหรอ
ต้องไปดูต้องไปดู แต่นี้ขอให้ผ่านช่วงแรกไปก่อนมันปูแค่ประมาณ3-4ซีนแรกอะผ่านเนี่ยไปได้แล้ว เตรียมรับเลยว่าเดี๋ยวจะเจอเนี่ยทั้งเรื่อง
พี่บอกให้ผ่านช่วงแรกไปก่อนทำไม
ใช่ ก็คือเราจะไม่คุ้นเคยกับไอ้ความแอคชั่นที่ดูเหมือนไม่มีเหตุผลนะแต่มันมากเนี่ย
ครับ แบบผมหรือคนทั่วๆไปที่แบบว่าเจอหนังเวอร์เวอร์แล้วรับไม่ได้เพราะมันเวอร์เนี่ยยกเว้นคนชอบเวอร์เวอร์อยู่แล้วนะ พี่บอกว่าให้ดู5 นาทีให้ได้ก่อนช่วงแรกให้ได้ก่อนอย่างเงี้ยเหรอ
อืม ก็คือ ทำใจให้รับกับวิธีการทำหนังแบบเนี้ยก็เป็นวิธีหนึ่งคือหนังเวอร์วังของอินเดียนี่มีเยอะนะและส่วนใหญ่ห่วย
อืม
แต่นี่คือหนังเวอร์วังไม่มีเหตุผลที่เป็นหนังดี
ดีขนาดขึ้นอันดับสามพี่ปิดท้าย 2022เนี่ยนะ
ใช่ ใช่
<laughs>
ถ้าไม่มีเรื่องอีกสองเรื่องหลังจากนี้เนี่ยอันนี้ให้ที่หนึ่งเลยนะ
โอ้โห
โคตรโคตรมันนะ ดาราดูไปสักครึ่งชั่วโมงอ่ะแล้วหยุดไปทำกิจกรรมอะไรก็ได้ พอเสร็จปุ๊บเนี่ยต้องวิ่งกลับมาหาเลยอ่ะเพราะว่าอยากดูต่อ
เออ อันนี้มันท้าทายนะ
อ่า
เออผมจะดูครับสัญญาผมจะดูก่อนสิ้นปีแน่นอน
แล้วก็มีฉากแนะนำที่แบบว่าพี่ว่ามันเป็น golden scene เลย golden scene ก็คือ ซีนที่ยอดเยี่ยมที่สุดในหนังเรื่องหนึ่งอะไรเงี้ย อย่าง Forrest Gump ก็จะมีหลายเรื่องใช่ไหมฮะที่เป็น golden scene
อืม
อ่ะเช่นซีนที่วิ่งแล้วหยุดอะไรเงี้ยทุกคนจะจำได้อะไรเงี้ย
เออ หยุดแล้วอยู่ดีๆหยุดเออ
ไอเนี่ยมี golden scene ที่เป็นฉากเต้นรำ ที่แบบโอ้โหดีที่สุด เรื่องหนึ่ง ในฉากเต้นรำที่ของหนังอินเดียที่พี่เคยดูมา
อ๋อ
เดือดมาก และ เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่อง 100%
เดี๋ยว
ไม่มีก็ไม่ได้
เต้นรำแล้วเดือด
เต้นรำแล้วเดือดแต่คิดดูแล้วกัน โคตรมันน่ะ แล้วยาวมากเป็นฉากเต้นรำที่ยาวมากแต่อื้อหือมันมาก และเราต้องเอาใจช่วยด้วยกูต้องเชียร์ด้วย ใครจะทำได้ ฉากเต้นรำที่คนดูต้องเชียร์
<laughs> เออ
ใครจะทำได้ เออ
<laughs>
แล้วผู้กำกับคนนี้คือแบบเขาคิดอะไรเขาทำอย่างนั้นเลยอ่ะ คือแม้แต่ ไม่ได้ทำง่ายๆเลยนะครับแต่ละฉากอ่ะ ยากมาก
งั้นฟังดูมันก็ทุนสูง
สูงมากครับสูงเป็นพันล้าน แต่เขาบอกว่าฉายได้แค่อาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยก็ได้กำไรไปเท่าตัวแล้วอะ
อี เฮ้ยเหรอ
แล้วก็น่าจะเป็นหนังอันดับหนึ่งของอินเดียของปีนี้
เฮ้ย
อืม
ว้าว
โอ้โหมันยิ่งใหญ่มากครับยิ่งใหญ่มาก ตอนที่บาฮูบาลีฉายนั่นก็ขึ้นอันดับหนึ่งนะภาคหนึ่งก็ขึ้นอันดับหนึ่งแล้วก็เว้นไปเป็นปีอ่ะแล้วภาคสองมาก็ขึ้นอันดับหนึ่งอีก
เพราะมันคือยิ่งใหญ่มาก ลงทุนเป็นพันล้านแต่ดันทำหนังเว่อร์ๆเนี่ยนะ
อ่า ต้องลองต้องลอง
<laughs> สรุปเรื่องนี้คือต้องลองคนดูจะได้อะไร
แต่ต้องทำใจก่อนนะครับทำใจก่อนที่จะแบบเนี่ย
เออ มีคำเตือน
มีคำเตือนว่าต้องรับ ความเวอร์วังแบบอินเดียเนี่ยให้ได้ก่อน อ่า คนดูได้ความสนุกแน่นอนฮะ
สนุก
ได้ความสนุกได้
คนคาดหวังเรื่องความสนุกได้แน่นอน
แน่นอนและเชียร์เชียร์เชียร์ตลอด
เออผมชอบนะหนังที่ทำให้เราเชียร์ได้เนี่ย
อ่า แล้วยังมีด้านลึกแฝงอยู่ด้วยฮะ ด้านลึกทางด้านศาสนาศาสนาฮินดูศาสนาอิสลามอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยความเป็นมิตรความเป็นเพื่อน อ่า โอ้ได้แง่คิดหลายอย่าง แล้วมันแฝงเรื่องพวกนี้ไว้เยอะมาก
อื
อืม
มนี่คืออันดับสาม
ครับแล้ว ซีนสุดท้าย เป็นซีนที่แบบว่าเป็นฉากเต้นรำ ตอน end credit ขึ้น แล้วก็มีรูปบุคคลสำคัญอะไรต่างๆขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันเป็นซีนพี่ทำให้พี่น้ำตาคลอ
โอ้โห สนุก ทั้งเรื่องตอนจบ
นี่ ใครใครน้ำตาคลอ end credit
<laughs> อันพอ
หนังบ้าอะไรอะ
ถ้าดูเรื่องนี้คือพี่สินแนะนำว่าจบแล้วมึงต้องดู end credit ด้วย
ใช่
แล้วมาคุยกันนะว่าน้ำตาคลอว่า
แล้วไม่อยากให้จบด้วย
ไม่อยากให้จบด้วยไอ้เหี้ยเวิร์นเวอร์ 3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมงยังไม่อยากให้จบเลยอ่ะ
ไอ้สัส
แล้วมาคอมเมนต์กันนะว่าแบบว่าอะไรนะไอ้ความไม่มีเหตุผลของมันเนี่ยมันยังไง แล้วชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่นี่แบบโอ้โหชอบจังเลยอ่ะมาอีกมาอีกซีนพวกเนี้ย
ฉะนั้นอันดับ3ของ 2012 ที่ไม่ควรพลาด
อ่า
พี่วศินแนะนำไปดูเรื่อง
อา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 
RRR
แล้วหยอกขอย้ำนะพี่เป็นคนที่ซีเรียสกับเหตุและผลในหนังมากดูหนังสิ่งเล็กๆหรือดูหนังที่พี่ทำก็จะรู้เหตุและผลพี่คือจะไม่หลุดเลย แต่เรื่องนี้คือแบบ <tsk> ไม่มีเหตุผลด้วยความเต็มใจมาก
คำเตือนต้อง
ต้องเตรียมตัวไปเจอก่อนฮะ แต่ถ้าไปดูแล้วรู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันอยากให้มัน realistic กว่านี้งั้นไม่สนุกแล้ว อืม ดูแล้วรู้ว่ามันจะเป็นอย่างเงี้ยแล้วปล่อยใจไปตามมันเลย โคตรมัน
คงต้องน่าดูละครับเพราะว่านี่เป็นอะไรที่แบบว่า อันดับ3เลยนะ
ใช่
โอเคโอเค
ถ้าไม่มีอีกสองเรื่องนั้นให้อันดับหนึ่งแล้วเนี่ย
อ่า อันนี้เรามาดูเรื่องต่อไปกัน
อ่า
ว่าอันดับที่มันสูงกว่า RRR เนี่ย
อืม
ที่แบบเกือบไปแล้ว RRR นี่เท่าที่ฟังดูนี่ชอบถึงขั้นบ้าคลั่ง
ถึงขั้นบ้าคลั่ง
แล้วอีกสองเรื่อง
ไม่แล้วพี่ได้เห็นคลิปตอนที่มันไปฉายที่อเมริกาด้วยนะ
เออ
โอ้โหคนแม่งออกมาแบบ ออกมาเชียร์จากเก้าอี้อ่ะเฮ้ยบ้ากา อย่างเงี้ย ที่อเมริกาดูกันอย่างนั้นเลยอ่ะพี่ก็ไม่รู้ว่าคนนั้นเป็นอเมริกันหรือเป็นคนอินเดียในอเมริกาก็ไม่รู้อ่ะ แต่เฮกันทั้งโรงอ่ะ
เออต้องดูอ่ะยังไม่ดูว่าพลาด
ใช่ไม่ดูถือว่าพลาด
โอเค